สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับมื้อนี้ครับวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกแปด ครับผมเนาะวันนี้พายุเข้านะครับผมเนาะตอนนี้ครับเดินทางมาหาปูสี่ศูนย์ครับผมเนาะนำรายชื่อมาให้ปูสี่ศูนย์เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามนะเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับ ทำงานแข่งสายฝนนะครับเพราะว่าฝนตกหนักมากครับผมเนาะตอนนี้ครับ นี่ครับ รายชื่อเปิดดวงกับปู่สี่สิบนะครับ ครับผมปู่ สาธุครับผมเนาะ เดี๋ยวปู่เปิดดวงให้เด้อครับผม เอฟ ซี ทางช่องครับ วันนี้แข่งฝนมาหาปู่นะครับ ซึ่งดักมากปู่ <laughs> นี่ครับผม ฝนตกแห้งมากครับผมเนาะ โอ้โห ครับ เดี๋ยวผมทายให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ้งครับ งวดที่แล้วปูไห่มากครับผมเนาะนี่ครับ หลักสิบล่างครับหลักสิบล่าง ห้าหกแปดเก้าครับผมเนาะ เลขออกล่างครับห้าแปดนะครับ นี่ครับ
เขาเลย
คลิปนี้อาจจะเสียงดังแน่ครับผมเนาะเพราะว่าฝนตกครับ
หกวัน หกวันเขาเล่นหาก็หก
ครับผมปูหากับหกปู
หาก็หกเขาก็ใส่เขาก็ใส่แปดทีนี้แปดนี่มันห้ากับแปดมาตัว
ครับผม ครับ
อันนี้ก็ห้าแปดศูนย์มาหนึ่งสองตัว
ครับผมปู
เพราะว่ามันส้นกันกับหาคุณว่าเขาไม่ใส่หนึ่งกับสาม
ครับ ครับ
ไม่เด็ด
ครับผม
สามมาได้ หลุดไป
ครับผม
หมดวันก็ได้หนึ่งกับสามออกสาม
ครับผมปู
นี่ก็หลุด
อ๋อ
การเงี้ยนี่ มาถึงกับคนเล็ก
หลักสิบล่างหกกับเจ็ดหลักหน่วยล่างแปดกับสองครับ หกแปด หกสองเจ็ดแปดเจ็ดสองครับ โอ้ครับผมเนาะตอนนี้ฝนตกแห้งมากครับผมตอนนี้ครับ
เอาเขาเอารักหน่วย
ที่ไหนฝนตกบ้างครับ
แต่เขาเอารักหน่วย เมื่อก่อนมันได้สามกับแปด
ครับ
เขามาเล่นที่สาม เขาก็ปล่อยไปหนึ่งกับสามแล้วนี่มาละ
ครับผมปัว
เพราะว่า เพราะว่าพระแต่ หาสามกัน
ครับ
เมื่อก่อนมันได้สามกับแปดก็มาที่แปด
ครับ
เขาบอกรักหน่วยไป
อ๋อ
ไม่ขึ้นใจ
ครับผมปู
ว่าเพื่อนรักหน่วย ว่าฟังรักหน่วยได้ แปดสิบสามมันนี้จะได้แปดสิบสอง
ครับ
ว่า
ครับ
แล้วก็นี้นี่แปดสองห้า
ครับผมปู
เนี่ยหน่วยต้นหน่วย
อ๋อ
เรื่องไม่ดีเลย อันนี้เขาก็ต้องไม่รู้จัก
ครับ
ตรงนี้เขาไม่ได้หากันหก
หกกับเจ็ดมาใส่แปดกับสองครับเนาะหลักสิบล่างหกกับเจ็ด หลักสิบล่างหกกับเจ็ดหลักหน่วยแปดกับสองครับจับคู่ให้สี่คู่ครับหกแปดหกสองเจ็ดแปดเจ็ดสองเน้นที่หกแปดเจ็ดแปดครับ หลักสิบบนหลักสิบบน ศูนย์สองสี่หกเก้าครับ หลักหน่วยสี่เจ็ดห้าศูนย์หนึ่งครับ ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดแล้วก็หกศูนย์เจ็ดนะครับ คลิปนี้อาจจะยังแน่ครับเนาะเพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากครับผมเนาะพายุเข้าครับ
เลขลักร้อย
ฮะ
เลขลักร้อยหกเดียว
หลักร้อยที่ปัว หลักร้อยหก โอ้ ครับ
เพราะว่า ฝันมาพระพระ
<laughs> ฝนตก
พระผู้เขา
ครับ
คนอยู่ผู้เดียววัดออกไป
ครับผมปัว
อ่านะ โอ้มันจะเป็น สองเจ็ดได้หนึ่งเจ็ดได้
ครับผม
พระ เป็นป่วยนะ
อ๋อ
ให้สุดท้ายแล้วจะเป็นหาไปไม่มีสภาพ
ครับ
คนนั้นไปเราด้วยมุ่นมุ่น ออกมาหาเราจะอยู่ว่ากัน
ครับ
แต่พูดกับวัดเลย
ครับผมปู
จะมา
ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดอ๋อศูนย์เจ็ดสองเจ็ด
อันนี้ก็ชุดใหม่
ครับ นี่ครับ ชุดบนนะครับชุดบนครับผมเนาะ บนครับศูนย์เจ็ดสองเจ็ดแล้วก็หกศูนย์เจ็ด เม็ดเดียวครับของปู่สี่ศูนย์นะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะทั้งบนทั้งล่างครับของปู่สี่ศูนย์ครับ ชุดล่างชุดล่างแคปหน้าจอชุดล่างครับ ปู อยู่เจ็ดสองอยู่สองเจ็ด อ๋อ นี่ครับ
สองสาม
ครับ
เล่นบนเล่นล่างนะ
ครับ
ข้างล่างจะเป็นคนบอก แต่ว่าผมจะสอนเจ็ด
อ๋อ ครับ เดี๋ยวพา เอฟ ซีทั้งช่องครับเนาะ เดี๋ยวพา เอฟ ซีช่องครับผมเนาะมาดูครับผมพายุบัวลอยเข้าครับผมทำงาน แข่งสายฝนนะครับ โอ้ นี่